สวัสดีครับ อยู่กับผมนะครับ ไฟเตอร์ Card game ครับวันนี้นะครับ เราจะมาทำ deck profile Retro Fight EP 2 นะครับ ส่วน EP หน้าน่าจะเป็น สมบัติสวรรค์แล้วแหละเพราะว่า EP นี้ทำให้ก่อนเดี๋ยวเพราะผมลองเล่นดู โอเค แบบทั้งใช้ G และไม่ใช้ G โอเค มาเริ่มมาเลย Retro Fight ก่อน ตัวเริ่ม แป๊บหนึ่งนะครับ ไม่ใช่ อันนี้ โอเค ตัวเริ่มครับ ใช้เป็นใบนี้ ดาริงครับ หมายว่านำมันเข้า soul ถ้า van เป็นโมวิลด้า เลือก Duo ชื่อการ์ดหนึ่งใบนำ unit ที่ชื่อเหมือนทั้งหมดกลับขึ้นมือ คุณโอเค ใส่ไว้ใบหนึ่งเป็นตัวเริ่ม นี่นะครับ ตัวเริ่ม โอเค ส่วนต่อไปคือ trigger ก็จะใส่เป็น deck นี้บอกไว้ก่อนใส่เป็นคีย์12 heal 4ขีดใบแรก ไม่เห็นเพื่อนดีดก็ใต้กอง เอามากลับกองก็บ้านหนึ่ง เอา ตัวที่ดีดขึ้นมือขอไปครับ ไม่ใช่ดีดเข้าใต้กอง ดีดขึ้นมือ พอดีติดชู พอดีดขึ้นมือปั๊บ แล้วเข้าบ้านแล้วนี่กลับกอง แล้วก็จะได้ก๊อปอีกใบหนึ่งฟรีๆ โอเค แล้วก็ต่อมา คีอะไรก็ได้อีก8ใบครับ แต่ อันนี้ผมติด Duo ไว้อะ ก็จะใส่คี8 stand ไอ้ Harmony 4ก็ไม่ว่ากัน อันนี้แล้วแต่คนเนาะ โอเค ต่อไปเป็น heal trigger ครับเป็นนี้4ใบ โอเค ต่อไปนะครับมาเริ่มวันที่เกรด1กันเลย ใบแรกครับ ใบนี้ไม่ใส่ไม่ได้ครับ ใบนี้เลย Peach skill บอกว่าเมื่อมันโดนดีดกลับขึ้นมือ counter blast 1จั่ว1แล้วก็แสดงตัวเหมือนมัน บนมือทั้ง ถ้าแสดงครบ3ใบ ได้หงาย dam คืนก็คือเอาเป็นใบจั่วฟรีนั่นเอง ติดไว้เลยครับ4ใบ ใบต่อมาครับกับ Perfect Guard เอา Perfect Guard ก่อนเดี๋ยว นี่ เป็น Perfect Guard ติดชื่อ Prism Duo นะครับ แต่มันกันอะไรก็ได้4ใบ โอเค ต่อไปเป็นใบนี้ Duo เป็น อาชุระฮะ skill บอกว่า ม้วน boost van hit ดีดเพื่อนหนึ่งใบกลับขึ้นมือ แล้วก็ค้นหาตัวที่ดีดขึ้นมือจากกองขึ้นมืออีกหนึ่งใบก๊อปเอาไปก๊อป แล้วก็ปลดเบรก 2ใบ ต่อไปครับเป็นเกรด2ใบแรกครับเก่งมาก เอาไว้เล่นกอล์ฟคอร์สฟรีด้วย แบบแรมรี่ ถ้ามันเป็นเลโตบวก 2,000 ตี 11เมื่อมันโดนดีดขึ้นมือ search มันอีกใบขึ้นมือ ง่ายๆเลยไม่เสียคอร์ส อีกเก่ง ตัวนี้ครับ แล้วก็เป็นมินาโมะโมะโกะวะ มินาโมะนั่นแหละ มันบอกว่าเมื่อเห็นเพื่อนดีด มันบอก 5,000 แล้วถ้าโชว์หน้าเหมือน3ใบบนมือไงแดมคืน แล้วก็ใบนี้3ใบกับ Duo โรเน่เอาไว้ยิงช่องแวนตอนต้นเกม ตีฮิตดีดดีดดีดเพิ่มหนึ่งใบขึ้นมือ แล้วก็มันบอกว่า search ชื่อเดียวกับตัวที่ดีดขึ้นมือ ขึ้นมืออีกใบหนึ่งแล้วก็สับกล่อง อ่ะต่อไปเป็นเกรด3อันนี้เกรด3ผมยังไม่มีตัว break ride อ่ะ ใบนี้ กับเลโตะ4ใบ อันนี้คือตัวยืนฐานหลัก เอ้ยไม่พูดว่ายืนฐานหลักสิมันคือตัวหลักในการเล่น ว่านี่คือ retro ไฟอ่ะ ตัว superior ride สมมติอันนี้ไม่ขึ้น ใช้ตัวนี้จบ turn สมบัติ1โชว์หน้าแวน3ใบ เอาเกรด3 1ใบลงมา ride ในสภาพนอน เก่ง ต่อไป จริงผมก็ใส่ อีกใบหนึ่งตัว break ride ที่มัน Duo แล้วนะ มันชื่อ จำไม่ได้อะตัว break ride ของ Duo แป๊บนึงนะครับ โอเคคิดออกแล้วมันชื่อว่ามีอา ให้แนะนำให้ใส่ break ride ตัวนั้นดีกว่าแทนตัวนี้เดี๋ยวผมก็ต้องสั่งมา ใส่อยู่เดียวเพราะถึงถ้าสมมติมีแข่งหรือตัวไฟผมก็ต้องใช้อยู่เดียว โอเคครับแล้วก็ ไม่รู้ว่า อันนี้คือผมก็งงเหมือนกันว่าอ่ะ ไอ้กล่องไอ้นั่นอะสุ่ม ไอ้ลีเจียนอะ คือเดี๋ยวผมเอามาให้ดูดีกว่าแป๊บนึงนะครับ อ่ะ คือไม่รู้ใครได้เหมือนกันมาคอมเมนต์บอกหน่อยก็คือปกติมันจะได้เป็นไทโปโมใบหนึ่ง แล้วก็เป็นลีเจียน คู่หนึ่ง แต่อันนี้ผมไม่รู้เปิดมายังไงได้เป็น2คู่นี้ครับ แป๊บนึงนะอีกคู่นึงออกมา นี่ครับผมได้มาอย่างนี้เลยจริงๆ นี่แหละ อันนี้ ถ้าบริษัทคิดดูอยู่ก็ตอบผมหน่อย ผมอยาก อันนี้ผมก็คือไม่รู้ไงแต่คือผมไปดูช่องอื่นอ่ะก็เขาได้เป็นไทโปโมใบหนึ่ง แล้วก็ เป็นคู่ลีเจียน อีก2ใบอันนี้ผมเปิดมาผมได้อ่ะ4ใบ แล้วอันนี้ผมก็งงว่าเอ้ยทำไมได้4ใบวะ อันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าผมได้อยู่คนเดียวไหมหรือว่ากล่องมันเป็นยังไงหรือว่าผมโชคดี หรือว่ามันเป็นแบบนี้มาอยู่แล้วอันนี้ก็ บริษัทคิดดูอยู่ก็ตอบคำถามผมหน่อยอันนี้ผมงงจริง แล้วก็มันมีอีกอย่างหนึ่งที่งงกว่านั้นก็คือ ผมเปิดไอ้นั้นไอ้ของที่มันเป็นแถมรีเจียนอ่ะ ผมเปิด ทั้งหมด3กล่อง ก็จะมีกล่องที่เป็นหน้ากล่องเป็นชาร์ลอต2กล่อง แล้วก็หน้ากล่องเป็นอิจิคิชิมะอีก1กล่อง ซึ่งตอนนี้ผมแยกของละ แล้วผมได้ใบนี้ ใช่ครับ ผมได้ไป SGR มา ซึ่งอันนี้ผมก็ไม่แน่ใจว่ามันออกยากง่ายแค่ไหนเหมือนกัน อันนี้ก็คือผมเปิดมาผมก็งงเหมือนกัน ผมเปิดมาปั๊บ SGR หลังกล่องเลย อันนี้ถ้าบริษัทคิดดูอยู่ก็บอกเรทผมหน่อยผมอันนี้ผมก็ไม่รู้จริงๆครับถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับSGR กับLegion สองคู่นี้อยู่ในกล่องเดียวกัน ก็คือผมเปิดมาปุ๊บได้4ใบเลยแต่ SGR อยู่กันคนละกล่องกับกล่องเมื่อกี้ก็คืออันนี้เป็นกล่องที่แบบมีไทโปโมกับ Legion อย่างละไทโปโมใบหนึ่ง Legion คู่หนึ่งอันนี้คือหลังที่เป็นสุ่ม Legion กับไทโปโมปกติ แต่ผมดันได้ใบนี้มา ซึ่งผมว่า ผมงงอ่ะผม ไปเล่น ผมไปเปิดร้านผมไปเปิดกล่องเนี้ยณร้านการ์ดแห่งหนึ่ง ซึ่งผม จะเอ่ยชื่อดีไหมไม่เอ่ยดีกว่า แล้วผมเปิดมาว่า ผมเฮลั่นลั่นเลยอ่ะ อันนี้ แรกๆผมก็ยืนงงก่อน ว่ามันเป็นไปได้ด้วยหรือ โอเคครับโอเคมีแค่นี้แหละ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับสวัสดีครับ อ๋อแป๊บนึง เด็กเมื่อกี้ ถ้าเป็นแบบ G-Zone ก็จะใส่บิกิโน่1เป็นจีการ์ดไปใบนี้แล้วก็ใบนี้2ใบนี้2รีเวีย2อันนี้ ชูชูต้องใส่เต็ม มันไม่จำเป็นว่าใครจะใส่เต็มไม่ใส่เต็มแล้วแต่คนอ่ะคูน่าเอาไอ้ไงแดม แล้วก็เลโตะเกสีโอเคครับจบผมจะจบกันจริงๆแล้วแหละ สำหรับ เดี๋ยวผมมาหากล่องมารีวิวให้แล้วกันว่ามันปกติมันเป็นยังไง โอเคครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วย คลิปนี้ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ บาย คลิปหน้าเป็นเลกาเลียเด้อ